สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า สำหรับคลิปนี้เช้านี้แม่ลำไพสิเอาประสบการณ์ดีๆเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ตอนน้องจ้าพี่น้อง เรื่องเกี่ยวกับ การทำสาวพริกแล้วก็การ เอ่อแกล้งพริกหรือว่ากระตุ้นพริกให้พริกออกหมากดกออกหน่วยดกประมาณนี้จ้าพี่น้องคือขั้นตอนเดียวกันสิได้ประโยชน์แบบสองต่อจ้าพี่น้อง เช้านี้อากาศดีดีจ้าพี่น้อง ก่อนอื่น ย่างไปนี่ละจ้าพี่น้องเบิ่งป่าหอมหก <laughs> แม่ลำไพบ่เวลาหน่อยจ้ายามมื้อเช้าก็สิลุกมาชำผักนี่จ้าพี่น้องลุกมาชำผัก เอาออกมาแต่แล้วแปลงเดียวเบิ่งอุปกรณ์แม่ลำไพยังบ่ทันเมียนอยู่จ้านี่หัวโคมลงเฮ็ดงานแต่เช้าจ้าพี่น้อง หอม <coughs> เพิ่งเอาหญ้าออกให้จ้าพี่น้องนี่แล้วก็สิเอาเลือกเอามะเขือเทศมาใส่นำข้างนี่จ้า เพราะว่าเบี้ยมะเขือเทศเอ่อแม่ลำไพใส่ถุงบ่เบิด ที่เหลือแม่ลำไพสิเอาลงแปลงหมดจ้าพี่น้องสิเอาลงแปลง หอมก็เกิดดีอยู่จ้าแต่ว่าแม่ลำไพยังบ่มีเวลามาเอาหญ้าเบิ่งเห็นตั้งแต่หญ้าท่วม แม่ลำไพสิฟาดปุ๋ยลงอย่างเดียวให้เพิ่นซัดขึ้นซะก่อนจ้าพี่น้องให้หญ้าเพิ่นขึ้นงามๆอีกจักสองสามมื้อนี่ล่ะแม่ลำไพจั่งสิแบ่งเวลามาเฮ็ดแต่ว่าอยู่แปลง พวกนี้เขาก็ขึ้นงามกว่าจ้าพี่น้องเขาก็ขึ้นงามกว่าเพราะว่า เขาได้ปรุงดินเนาะจ้าเนาะดินอยู่เทิงแปลงนี่ หญ้าก็บ่ถือว่าหลายจ้าพี่น้อง แม่ลำไพก็สิหาเวลามาเอาเฮ็ดงานหลายอย่างจ้ะเฮ็ดงานหลายอย่างอันนี้ก็เป็น หอมกระเทียมกับไอ้หอมชีจ้ะพี่น้อง <coughs> น้ำหมู่นี้ก็สิเอาพริกมาปลูกใส่เบิดละจ้ะพริกมะเขือ แต่ว่าอยู่แปลงอยู่แค่เพิ่นก็งามละจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นก็งามละจ้ะอยู่แปลงอยู่แค่ เพราะว่าอยู่แปลงอยู่แค่นึงก็บ่ได้เอาหญ้านี่ละจ้ะเป็นหยังแม่ลำไพจั่งค่อยเน้นเนาะจ้ะเนาะจั่งค่อยเน้นแปลงยกแค่ <laughs> แปลงยกแค่เพิ่นสำบายจ้ะพี่น้อง <laughs> ต่างกันหลายจ้ะกับลงดิน สำบายแฮง บ่ได้เอาหญ้าเอายูจ้ะพี่น้อง บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายแม่ลำไพจั่งเน้นสละเวลาคือเฮ็ดแปลงยกแค่ คือมันยากอยู่ตอนเฮ็ดแต่ว่ามันก็สำบายตอนนี้แหละจ้ะตอนเราดูแลตอนเรา เบิ่งฟ้าจ้ะพี่น้อง ฝนรินๆตกๆอยู่เมื่อวานนี่จ้ะเป็น อ่า เป็นริน หยุดๆรินๆหยุดๆประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องป๊าดเบิ่งเบิ่งยอดอันนั้นพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เบิ่งยอดไอ้ <laughs> ผักอีหลำแม่ลำไพตัดออกเบิ่งกำลังโป่งอุลัวอีเลียขึ้นเลยจ้ะพี่น้องพอลูกแซ่บๆนี่นะจ้ะเบิ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่งเก็บพอดีพอดีเลยจ้ะพี่น้อง <coughs> เบิ่งมะเขือถือกินฝนจ้ะพี่น้องพุ่น ใบเปลือปลาขึ้นแล้วเบิ่งแหน่ โอ้ยบักแตงแม่ลำไพออกมือแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> แม่ลำไพเห็นเพิ่นเกิดบ่ดีแม่ลำไพเลยว่าสิบ่เฮ็ดเอาจ้ะพี่น้องเบิ่งเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้คือเป็นตาเสียเวลาแปลงแท้ แม่ลำไพสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เอาถั่วใส่บ่พี่น้องเอาถั่วมาใส่เลยบ่เพราะว่า คือ อ่า ถ้าสิถอนถิ่มก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะถ้าสิเอาแนวอื่นมาใส่ แม่ลำไพสิจัดการกับแปลงนี้แบบใดเนาะต้องไปวางแผนก่อนจ้าพี่น้อง <coughs> เบิ่งจ้าพี่น้อง ถืกฝน ใบกำลังเปลอปลาขึ้น ทางนี้ก็ปลูกบวบปลูกไอ้แตงโมไว้เพิ่นก็บ่เกิดจ้าเดี๋ยวสิเอามาปลูกใหม่นี่ล่ะจ้าการเกษตร บ่แม่นว่าวางแผนทีเดียวสิแล้วจ้าพี่น้องถ้าเขาบ่เกิดบ่งอกเราก็ได้เฮ็ดใหม่ตรงกลางนี่จะมีโหระพาจ้าพี่น้อง จะมีโหระพานำจ้า จะมีทั้งมะเขือแล้วก็โหระพาแปลงนั้นแม่ลำไพก็หว่านผักอีตู่ใส่นั่นล่ะจ้ามันผักอีตู่ใส่นำ เดี๋ยวแม่ลำไพสิได้มา จัดการใหม่วางแผนเฮ็ดแบบใหม่จ้าพี่น้อง มื้อนี้เนื้อหาในเรื่องนี้เกี่ยวกับพริกจ้าพี่น้องเกี่ยวกับพริกการทำสาวพริก แล้วก็เป็นการกระตุ้นหรือว่าเป็นการถือว่าเป็นการแกล้งพริกเนาะจ้ะเนาะเป็นการแกล้งพริกว่าให้พริกเพิ่น ออกหมากดก เป็นขั้นตอนเดียวกันจบในขั้นตอนเดียวกันจ้ะพี่น้อง <coughs> สำหรับการสิทำแบบนี้คือแม่ลำไพเนาะจ้ะเนาะการว่า หมากดกคักจ้ะพี่น้อง เขาจะแกล้ง เฝ้าออกลูกออกหมากออกหน่วยให้เฮาจ้ะพี่น้อง สำหรับการที่ว่าสิเฮ็ดวิธีเดียวกันกับแม่ลำไพ ต้องมีการวางแผนจ้ะพี่น้องต้องมีการวางแผนคือวางแผนตั้งแต่ ตอนลงมือปลูกจ้ะพี่น้อง หนึ่ง ถ้า ต้องมีแผนวางแผนแล้วก็เตรียมการถ้าสิเฮ็ดแบบแม่ลำไพนี่หนึ่งคือปลูกพริกบ่ต้องเด็ดยอดจ้ะพี่น้อง ปลูกพริกบ่ต้องเด็ดยอดเป็นหยังคือบ่ต้องเด็ดยอดเพราะว่าแม่ลำไพต้องการขอจ้ะพี่น้อง ต้องการลำต้นที่เขาสูงแล้วก็ต้องการลำเดียวจ้ะพี่น้องบ่ได้ต้องการลำคู่เบิ่งนี่แม่ลำไพเฮ็ดไว้จ้ะพี่น้อง <coughs> แม่ลำไพต้องการลำต้นที่สูง ให้ได้หลายขอตาที่สุดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกอย่าง กับการโน้มของเฮาก็สิเฮ็ดง่าย เดี๋ยวอีกอย่างแม่ลำไพคือบ่ต้องการให้เขามีแขนงมี กิ่งมีงาหลายๆเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องตัดแต่งกิ่งแขนงออก แม่ลำไพบ่อยากตัดบ่อยากแต่งคือแม่ลำไพคือสิบ่ซูนเลยจ้ะพี่น้องแม่ลำไพสิบ่ซูนงาซูนกิ่งเขาเลยเพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่ลำไพเคยเฮ็ดวิธีตัดมาแล้วคือสมัยโบราณผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดคือพริกเก็บได้เป็นปีแล้ว อ่าเพิ่นต้นเสื่อมโทรมแล้วบ่ค่อยออกหมากแล้วเพิ่นก็สิตัดทิ้งแล้วให้โป่งใหม่แม่นบ่จ้ะสมัยแต่กี้ แต่ว่าแม่ลำไพเคยทดลองมาแล้วคือจ้ะคือมันบ่ได้ผลจ้ะพี่น้องบ่ได้ผลเพราะว่า แม่ลำไพตัดแล้วโป่งขึ้นมาก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่ขึ้นบ่งอกบ่งามบ่ไปหน้ามาหลังแล้วอีกอย่างคือติดไวรัส ติดโรคใบกูดใบหงิกใบงอทันทีเลยจ้ะพี่น้องนี่คือเหตุผลของแม่ลำไพที่ว่าแม่ลำไพเป็นหยังคือบ่เฮ็ด อ่าวิธีนั่น แม่ลำไพมาเลือกวิธีนี้ทำสาว นี่แม่ลำไพเอิ้นว่าวิธีแกล้งพริกให้ลูกดกแล้วก็ทำสาวไปในขั้นตอนเดียวกันต้นเดียวเฮาสิได้ทั้งกินหมากกินหน่วยแล้วก็ได้ทั้งต้นทำสาวขึ้นมา แต่ว่า แม่ลำไพสิบ่ปล่อยให้ต้นพริกเสื่อมโทรมเด้อจ้าเด้อสิบ่ให้ต้นพริกโทรมซะก่อนเฮาค่อยเฮ็ดคือของแม่ลำไพสิเฮ็ดตั้งแต่เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนประมาณนี้จ้า เจ็ดเดือนถึงแปดเดือนนับจากมื้อปลูก คือให้เฮ็ดเลยจ้าพี่น้องอย่าให้ต้นเขาโทรมอย่าให้ต้นเขาแก่เพราะว่าถึงขนาดต้นโทรมต้นแก่ไปแล้วบางเทื่อเขาก็อาจจะ ติดโรคติดโรคไวรัสโรคราสนิมไปแล้ว ต้นพริกเขาบ่มีความ ต้านทานบ่มีความต้านทานบ่แข็งแรงแล้วจ้าเว้าง่ายๆก็คือคนเฒ่านั่นล่ะจ้าพี่น้อง คนเฒ่ามีลูกนั่นล่ะ <laughs> เปรียบเทียบง่ายๆจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ลำไพสิพา มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีเฮ็ดก็บ่ยากจักเม็ดจ้าพี่น้อง อายุที่สิเฮ็ดได้ก็คืออยู่ที่เจ็ดถึงแปดเดือนประมาณนี้จ้าคือเฮ็ดเลยจ้าพี่น้องเฮ็ดเลยคือให้ต้นเขาสูงขนาดต้นของเขาสูงได้ขอตาที่อยู่ที่ประมาณจักสิบขอตาจ้าพี่น้องเฮ็ดเลยจ้าพี่น้อง การเฮ็ดก็บ่ยากจ้าพี่น้องก็คือ ตอกหลักแล้วก็โน้มลงเขามาเขาโน้มเขาลงมามัดไว้แต่ว่าบ่ได้เอาลงถึงติดดินได้จ้าเพราะว่าเดี๋ยวพริกเฮาสิโดนดินจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิติดเชื้อติดโรคติดไวรัสอีกคือเอาประมาณ ขอให้เขาโน้มโน้มลง แค่เขาหนึ่งหนึ่งลงเขาก็สัมผัสได้แล้วว่าเออต้นเขาผิดปกติเขาก็สิดันให้แตกแขนงแตกคอตาขึ้นมาแบบนี้จ้าพี่น้องนี่เขาสิแตกคอตาขึ้นมาแบบนี้สิได้ทุกคอเลยจ้าพี่น้อง อันนี้วิธีนี้คือ เฮาสิได้เทิงต้นทำสาวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีก ตอนแรกคือป่าพริกของเฮานี่ ห่างๆเลยจ้าแต่ว่าอีก สองสามอาทิตย์นี้หนาตึบแล้วจ้าป่าพริกเฮาได้ต้นพริกที่เพิ่มขึ้นหลายเลยจ้าพี่น้องนี่ ต้นพริกที่เพิ่มขึ้นหลายเลยเป็นสิบสิบ แขนงจ้าแต่ละต้นได้เพิ่มเพิ่มขึ้นอีกเป็นสิบแขนงเลยอีกอย่างต้นนี้ก็เฮาก็เก็บหมากไปปกติจ้าพี่น้องเก็บหมากเก็บหน่วยไปตามปกติจ้าเบิ่ง ดกคักจ้าพี่น้องดกแห้ง นี่คือการถือแกงของเขาจ้าพี่น้องเขาถือแกงเขาก็เลยเป็นหน่วยเป็นอะไรให้ดกคักขนาดเบิ่งจ้าพี่น้อง อันนี้ได้ประโยชน์แบบสองทอดสองต่อจ้าพี่น้องหนึ่งได้ต้นทำสาว สอง กินหมากไปเรื่อยๆคือเก่าจ้าเก็บหมากเก็บหน่วยไปเรื่อยๆแต่ว่าขอขอสำคัญคือพี่น้องเฮ็ดแล้วอย่าลืมอย่าลืมเติมปุ๋ยให้เพิ่นจ้า เติมปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงหมากสะก้อนสูตรของแม่ลำไพที่เคยบอกไปละจ้า สูตรสิบสี่สามสี่อันนี้คือเร่งต้นเขานำจ้าเร่งใบรักษารักษาอ่า ตัวนี้ก่อนจ้านี่ให้เขาอวบให้เขาอัวให้เขางามไปนำ แล้วอีกอย่างมันก็กระตุ้นยอดพวกนี้ให้เขาแตกยอดไปเรื่อยๆ คือให้เขาขยายต่อยอดไปให้เฮากินหมากไปโดนๆจ้าคือกันจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็จังค่อยมาเติมสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือว่าสูตรสิบหก สิบหก สิบหกกับประมาณนี้จ้าพี่น้องได้ สามารถสับเปลี่ยน เติมกันเข้าไปสับเปลี่ยนเติมเติมกันเข้าไปได้จ้าพี่น้องสำหรับปุ๋ยสองสูตรนี้คือเขาสิบำรุงทั้งต้นทั้งหมากนำ ดีจ้าพี่น้องแม่ลำไพเฮ็ดแล้วคือว่า จากประสบการณ์ของแม่ลำไพเนาะจ้าเนาะจากประสบการณ์ของแม่ลำไพเฮ็ดมาหลายๆปีแม่ลำไพว่าสูตรนี้ สุดเจ๋งแล้วจ้า เบิ่งขะแหนงเฮาสิได้ขะแหนงที่มากขึ้นแล้วเฮาก็สิได้หน่วยจ้า หน่วย ที่ดกกินไปปกติพวกนี้เฮาก็กินไปรอยอดพวกนี้เดี๋ยวยอดพวกนี้ก็กำลังสิเขาแตกนี่เขาก็เป็นดอกเป็นหมากแล้วจ้าเขาเป็นดอกเป็นหมากเร็วบ่ต้องเลยรอนาน ได้เป็นสิบสิบจ้าพี่น้องได้เป็นสิบสิบขะแหนง ต่อไปป่าพริก ที่ว่าเหลียวเบิ่งห่างๆมีต้นเดียวโกโด ต่อไปก็สิเป็นป่าพริกที่หนาตึ๊บเลยล่ะจ้าพี่น้อง นี่คือข้อดีแล้วก็วิธีการแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากแม่ลำไพมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพื่อให้พี่น้องเอาไปเฮ็ด เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วก็ไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเด้ออย่าให้รอให้พริกต้นโทรมเด้อจ้าเพราะว่าแม่ลำไพสิเฮ็ด ระยะเจ็ดถึงแปดเดือนแม่ลำไพก็เก็บมาพอสมควรแล้วจ้านี่พริกเก็บมาได้เป็นเดือนสองเดือนแล้วจ้าแม่ลำไพก็เก็บมาโดนเติบแล้วจ้าพี่น้องนี่แต่ว่าแม่ลำไพก็เริ่มได้เวลาสิทำสาวเขาคือ อยากได้ยอดได้ขะแหนง ตืมไปอีกจ้าพี่น้องเฮาก็สิได้พวกนี้ตืมกันไปอีก แต่ขะแหนงงามคักจ้าพี่น้องแต่ขะแหนงขึ้นมาอัวงามคักแล้วก็เติมสารอาหารให้เขาแค่นี้บ่ได้ดูแลอิหยังมากมายจ้าพี่น้อง ผ่านพ้นแล้วจ้าผ่านพ้นวิกฤตแล้วพี่น้อง ผ่านพ้นหน้าร้อน หน้าแห้งหน้าแล้งมาแล้วคือมีแต่สิเข้าหน้าฝนคือมีแต่สบายจ้าพี่น้องตอนนี้ เอาผลผลิตอย่างเดียวจ้าปลูกไว้เฮ็ดไว้แต่ช่วงแล้งๆแม่ลำไพเฮ็ดไว้ นี่คือประสบการณ์การปลูกการวางแผนของแม่ลำไพจ้า แม่ลำไพว่ามันดีก็เอามาแชร์เพื่อแบ่งปันพี่น้องเอาไปเฮ็ดนำทำตามเบิ่งได้อจ้าเด้อแต่ว่าก่อนเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ต้องวางแผนคือว่า ปลูกพริกบ่ต้องเด็ดยอดจ้าพี่น้อง บ่เด็ดยอดคือต้องการเป็นต้นเดียวโกโดขึ้นมาแล้วก็ไอ แบบว่า ต้องการให้คอตา <coughs> เขาที่ยาวยืดแล้วก็คอตาที่ว่าหลายๆตาเพื่อว่าเฮาโน้มลงแล้วเขาสิแตกขึ้นมาให้เฮาได้หลายตาประมาณนี้จ้าพี่น้อง ขึ้นเร็วจ้า ขึ้นเร็วงามเร็วแตกเร็วโน้มลงแค่อาทิตย์เดียวแตกขึ้นงามเร็ว ดีกว่าวิธีตัดเป็นไหนๆวิธีตัดนี่คือข้อเสียหลายเลยแม่ลำไพหยุดเฮ็ดเลยจ้ะวิธีนั้นคือบ่ได้แล้วจ้ะข้อเสียหลายจ้ะวิธีตัด ใส่วิธีนี้ดีกว่าจ้ะพี่น้องใส่วิธีนี้แม่ลำไพว่าดีแม่ลำไพเลยเอามาแนะนำเลยเอามาแชร์ประสบการณ์เพื่อให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดจ้ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมีต้นพริก ที่ว่าเก็บเดือนแปดเดือนเก็บมาพอสมมาพระควรแล้ว อยากโน้ม ก็โน้มลง โน้มลงแล้วก็ บำรุงสารอาหารให้เขา <coughs> ก็สิได้มากได้ผลตามที่แม่ลำไพ เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งนี่ล่ะจ้านี่จ้าคือประสบการณ์จากแม่ลำไพโดยตรงเลยจ้าเฮ็ดมาหลายปีเลยจ้าพี่น้อง สุดสิบรรยายเลยจ้าพี่น้อง ดกคักจ้า ดกคัก ฝนมาแล้วแม่ลำไพสบายเลยจ้าผลผลิตก็เริ่มออกทยอยออกเรื่อยๆที่ปลูกไว้ก็กำลังงอกกำลังงาม นี่คือการวางแผนของแม่ลำไพช่วงบางแล้งๆจ้าบ่มีค้าน บ่ค้านจ้าพี่น้องแม่ลำไพบ่ค้าน <laughs> แม่ลำไพมันยิ่งโดนฝนจังสี่ยิ่งมีอากาศชื้นๆเย็นๆจังสี่แม่ลำไพเฮ็ดงานหมดมื้อเลยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้าเนาะหวังว่าแม่ลำไพแชร์ลงไปคงสิเป็นประโยชน์ให้กับพี่กับน้องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางเพื่อนำเอาไปนำไปปรับใส่ไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้าเพื่อสิได้ผลเสียสิได้สิดีคือแม่ลำไพเว้าเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้าถ้ามีปัญหาหยังก็คอยคอมเมนต์คอยทักคอยถามเข้ามาได้จ้าเด้อแม่ลำไพยินดีแชร์ประสบการณ์ ยินดีให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแม่ลำไพบ่ได้เก่งไปเบิดทุกอย่างถ้าผู้ใดมีหยังดีๆก็ สามารถแบ่งปันแล้วก็มาคอมเมนต์แม่ลำไพได้แม่ลำไพก็สิไปเฮ็ดนำทำตามคือกันล่ะจ้าหาความรู้ไปเรื่อยๆคือกันจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้าเด้อที่เขามารับชมแล้วก็มาติดตามช่องทำเกษตรแม่ลำไพช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า สวัสดีค่ะ